สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรเพชร มโนปวิตร นักวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์ และท่านเป็นที่ปรึกษาองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนานาชาติ และนักสื่อสารประเด็นสาธารณะที่ว่าด้วยการปกป้องธรรมชาติ และผมก็แอบอิฟเป็นนักวิชาการประจำรายการด้วยนะครับ ส่วนหัวข้อของภารกิจ Go Green วันนี้เราจะมาคุย Blue Blue Economy ทางรอดของมหาสมุทรท่ามกลางทะเลเดือด Blue Blue Economy เป็นอะไร เดี๋ยวเราจะทราบในช่วงท้าย แต่ตอนนี้อยากจะขอให้อาจารย์อัปเดตกันครับว่าสถานการณ์ทะเลไทยตอนนี้เป็นอย่างไรครับ
ได้ครับ หลายคนคงได้ยินข่าวเรื่องทะเลเดือดมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสถานการณ์ปะการังฟอกขาว
อ่า เป็นยังไงครับอาจารย์ ครับ
ข่าวร้ายก็คืออันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่มีการเตือนบริเวณสีแดงเนี่ยก็คือแดงอ่อนจะเตือนระดับหนึ่งนะครับแดงเข้มเตือนระดับสองจะเห็นว่าภาคทะเลอันดามันของเราเนี่ยยังเป็นสีน้ำตาลเข้มอยู่เลยนะครับซึ่งหมายความว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการฟอกขาวอย่างยิ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยเป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าไม่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะเพราะตอนนี้เราอยู่ในเดือนมิถุนาแล้วนะครับ
ภาพคือ เก้า มิถุนายน
ใช่แต่ว่าสถานการณ์ความจริงตอนนี้ฝนเข้ามรสุมเข้ามันควรอุณหภูมิควรจะลดลงแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะชี้ว่ามันวิกฤตจริงๆนะครับปีนี้แล้วก็เหมือนกับหนังตัวอย่างว่าในอนาคตเนี่ยเรากำลังจะเผชิญกับอะไรนะครับ
ครับ อ๋ออนาคตที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือระยะใกล้เนี่ยหมายความว่าปะการังจะต้องแช่น้ำร้อนต่อไปอีก
อาจจะตายเป็นจำนวนมากอันนี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เช่นนี้นะครับอันนี้ก็คือเอาความจริงมาพูดกันเลยว่าปะการังจำนวนมากอาจจะตายลงในปีนี้นะครับเราเคยเจอแบบเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับซึ่ง
ครับ
เราคิดว่าหลายๆที่เนี่ยปะการังฟื้นกลับมาแล้วแต่ปรากฏว่าปีนี้หนักจริงๆแล้วเราคิดว่าทางฝั่งอันดามันน่าจะรอดเพราะว่ามรสุมเข้าแล้วปรากฏว่าดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยยังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ
อ่า อืมแล้วเราเห็นสีแดงแล้วก็สีแดงเข้มอยู่ในอ่าวไทยด้วยมีผลอะไรไหมครับ
ครับ ใช่ อ่าวไทยพอกันครับจริงๆอ่าวไทยโดนหนักมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลล่าสุดของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยอย่างน้อยบอกว่าอุณหภูมิเริ่มลดละเราก็ยังพอมีความหวังว่าที่รอดน่าจะรอด
อืม ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวผมอธิบายภาพให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือประเทศไทยด้านนี้คืออ่าวไทยด้านนี้คืออันดามันที่อาจารย์พูดถึงที่เราพูดถึงสีแดงสีน้ำตาลเนี่ยคือ
ใช่ครับ ใช่
บริเวณเหล่านี้ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งปะการังชั้นดีของประเทศทางอันดามันแล้วก็ปะการังชั้นดีทางภาคตะวันออกด้วย
ครับ ครับ ครับ
ขณะนี้เขาอยู่ในสีแดงข้อมูลวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนเป็นสีแดงเข้ม
ใช่เป็นจนน้ำตาลเลยนะครับตอนนี้อยู่ในเลเวลสามเลยนะครับซึ่งระดับเตือนสูงสุดหมายความว่ามีโอกาสที่จะฟอกขาวแน่ๆนะฮะ
น้ำตาลเลย อ่า อ่าแล้วภาพแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้เป็นการเตือนนะครับเพื่อให้เจ้าของพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนซึ่งเราก็เห็นไปแล้วว่าในของอุทยานแห่งชาติทางทะเลหลายแห่งเนี่ยมีการปิดพื้นที่นะครับเพื่อให้ลดการรบกวนจากมนุษย์ให้มากที่สุดนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่า โลกร้อนแน่นอนเป็นเป็นเป็นวิกฤตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ผมอยากจะชี้ว่ายังมีปัญหาอื่นๆอีกที่ซ้ำเติมทะเลนะครับอยากจะให้ไปดูภาพที่สองด้วยกันนะครับ
ครับ อะ เหรอครับ นี่คือ
ปัญหาเรื่องของน้ำเสียนะครับน้ำทะเลเปลี่ยนสีที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างปลายปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าช่วงกันยาปีที่แล้วเนี่ยเกิดขนาดหนักนะครับ
อาจารย์พูดถึงภาพนี้เหรอครับ
ภาพนี้นะครับซึ่งสิ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับเป็น
เปลี่ยนสี
dead zone นะครับ dead zone คืออะไร dead zone ก็คือบริเวณที่ น้ำทะเลไม่มีออกซิเจนเหลืออยู่เลย
มันเปลี่ยนสีเพราะอะไรอาจารย์อธิบายก่อน
นะครับ มันเปลี่ยนสีเนื่องจากแพลงก์ตอนบูมนะครับ
อ๋อ
มีการมีสารอาหารมากเกินไปมีแร่ธาตุมากเกินไปนะครับ
สารอาหารแร่ธาตุนั้นมาจากไหน
น้ำเสียนะครับน้ำเสียปุ๋ยเคมีนะครับ
จากบนบกไหลลงทะเลไป
จากบนบกใช่
แพลงก์ตอนก็เลยบลูม
ใช่ครับ
มันก็เลยใช้ออกซิเจนมากสุดท้ายก็ดูดออกซิเจนไปหมด
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็น dead zone ที่อาจารย์ว่า
ครับสิ่งที่เห็นได้สุดเลยก็ที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือสัตว์น้ำตายเป็นจำนวนมากนะครับ
อ๋อ
คนที่เลี้ยงกระชังปลาปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าหนักหนามากนะครับเจอกับปรากฏการณ์อันนี้ประเด็นที่ผมอยากชี้ก็คือว่า ปัญหาในทะเล
ครับ
ไม่ได้เกิดในทะเลเสมอไปเนาะเกิดขึ้นจากบนบกนะครับเกิดขึ้นจากการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนในหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ อืม ภาพ ฮะ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักแล้วเมื่อก่อนเราคิดว่าประเทศไทย ไม่เจอหรอกปัญหานี้นะครับถ้าใครเรียนทางชีววิทยาเนี่ยจะอ่านเจอว่า
ครับ
dead zone อ๋อเกิดที่นั่นที่นี่นะครับบ้านเราเนี่ยมีทั้งมรสุมช่วยมีตัวช่วยหลายอย่าง
อ๋อ อ๋อ
เราเนี่ยโชคดีมาตลอดแต่ผมคิดว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของน้ำเสียเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินขนาดซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีวิธีที่จะเปลี่ยนได้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่เปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่ามันยังไม่เกิดปัญหาแต่ผมอยากจะชี้ว่าตอนนี้เนี่ยทะเลเจอศึกทุกรอบรอบด้านเลยนะครับทั้งในส่วนของ
อ่า อ่า ครับ
climate change ทั้งในส่วนของ กิจกรรมของมนุษย์นะครับ
อ่า ภาพนี้คืออ่าวไทยนะครับ ส่วนภาพนี้คือชลบุรี และด้านล่างคือ
ใช่ครับ ทะเลตะวันออกเหมือนกันครับก็จะเห็นเลยนะครับเรื่องของมวลน้ำสีเขียวที่มาจาก
ทะเลตะวันออกนะครับ อ่า
จากแพลงก์ตอนบูมนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำเสียชายฝั่งนะครับเรียกได้ว่าผสมปนเปกันไปหมดนะครับตอนนี้วิกฤตหนักจริงๆนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แต่เราอยากจะมาพูดกันถึงทางออกบ้างเนาะอ่า
อ่า นี่ไงครับอาจารย์
นะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับอันนี้สรุปภาพอีกทีนึงนะครับผมคิดว่าประเด็นที่เราอาจจะยังไม่ค่อยตระหนักกันก็คือว่า
อืม
มหาสมุทรช่วยดูดซับความร้อนเนี่ยให้กับเราถึงร้อยละเก้าสิบเลยนะครับถ้าเราไม่มีมหาสมุทรตอนนี้โลกน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วบนบกน่าจะอยู่ไม่ได้นะครับดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ไปถึงประมาณหนึ่งในสี่นะครับที่เราปล่อยออกมานะครับแต่ผลกระทบก็คือว่า
ครับ อ่า ครับ
น้ำทะเลน้ำทะเลสูงขึ้นนะครับเราได้เห็นน้ำทะเลอุ่นขึ้นออกซิเจนน้อยลง
อืมครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีความเป็นกรดมากขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยมีในเรื่องของปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมนะครับมีกฎการสิ่งที่เรายังไม่ค่อยรู้ก็คือเรื่องของ
อืม อืม
ความเป็นกรดของทะเลนะครับแล้วมันจะกระทบถึงเรื่องของประมงด้วยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับพวกเราทุกคนและเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับเรื่องการผลิตอาหารของแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ
ครับ อา ครับ อืม เนี่ยอาจารย์กำลังจะมองให้ทุกคนมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ เพื่อเห็นภาพว่ามันไม่ได้เกิดแค่เรื่องเดียวแต่มันพันไปอีก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วต้นเหตุมันก็ไม่ได้มาจากแค่ทะเลมันมาจากที่อื่นอีก
ถูกต้องครับ
งั้นการแก้ไขยังไงดีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์นะครับนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ Blue Economy นะครับอยากจะชี้ให้เห็นว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจภาคทะเล
อ๋อ ครับ
ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไม่ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขนาดไหนนะครับ
อืม
แต่เราจะมี Blue Economy ได้เนี่ยสิ่งปัจจัยสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปกป้องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนด้วย
ครับ
แน่นอนว่า Blue Economy หรือเศรษฐกิจภาคเศรษฐกิจสีน้ำเงินเนี่ยมันคือการใช้ประโยชน์นะครับเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
แต่กุญแจก็คือว่าทำยังไงให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ
อืม
ผมอยากชี้ให้เห็นนะครับในเรื่องของ พลังงานหมุนเวียนนะครับที่จริงเนี่ยต่างประเทศเนี่ยก็มีการใช้ในเรื่องของทั้งลมนะครับโซล่าเรื่องของการขนส่ง
อืม
ทำยังไงที่จะต้องมีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
นะครับที่จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคการขนส่งทางทะเลนะฮะเรื่องของการ ประมงนะครับการผลิตอาหารทะเลอย่างยั่งยืนเนี่ยจริงๆแล้วต้องการการลงทุนอีกมากนะครับหมายความว่าเราจะได้ประโยชน์จากทะเลอีกมหาศาลถ้าเราลงทุนในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
Blue Economy เนี่ยก็คือจะเน้นในจุดนี้นะครับประเด็นสำคัญเลยทำยังไงที่จะต้องลงทุนในเรื่องของการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเลที่ยังสมบูรณ์ที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดนะครับ
อืม อาจารย์กำลังจะบอกว่าเราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ประโยชน์จากทะเล
ใช่
และรักษาทะเลนั่นเอง
ครับคือเราได้ประโยชน์จากทะเลแต่ว่าเราอาจจะไม่คิดเนาะเราอาจจะไม่ได้ตระหนักว่า
อ๋อ ครับ
เราได้ประโยชน์จากเขาขนาดไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยวิกฤตมากนะครับ
อืม
ผมอยากฉายให้ดูในภาพสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าเรื่องของปัญหาเรื่องของพลาสติกก็เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ซ้ำเติมทะเลนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นภาพใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งเขาก็
อืม
ฉายภาพให้เห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยมหาสมุทรเนี่ยช่วยควบคุมสภาพอากาศเนาะมากถึง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆครึ่งหนึ่งของอากาศที่เราหายใจก็มาจากมหาสมุทรนะครับ
ครับ
เขามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยแต่ถ้าเกิดจะตีเป็นตัวเงินเนี่ยก็เห็นได้ชัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Blue Carbon นะครับ ระบบนิเวศป่าชายเลนและหญ้าทะเลเนี่ยสามารถที่จะกักเก็บคาร์บอนแล้วในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยของป่าชายเลนเนี่ยเขาตีว่าในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยปีละ
ครับ อืม
เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญนะครับหญ้าทะเลอีกประมาณ
ครับ
สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านเหรียญนะครับนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะครับประเด็นที่อยากชี้ให้เห็นเรื่องของการท่องเที่ยวอีกอย่างนะครับเรามีรายได้ในภูมิภาคนี้เนี่ยถึงปีละกว่า สามแสน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
ครับ
เป็น sector ที่ใหญ่มาก ผมอยากจะชี้ว่าถ้าเรายังอยากที่จะมีโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนเราจำเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของการอนุรักษ์มากกว่านี้นะครับ
ครับ อืมภาพนี้กำลังบอกว่านี่คือศักยภาพ
ใช่
ของทะเลที่ไหนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่ก็เป็น
ก็คือภูมิภาคบ้านเรานั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นเป็นหนึ่งในประเทศหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์มากมายนะครับ
อ่า ตัวเงินมีบอก อาผลลัพธ์จากการได้ประโยชน์อะไรมีบอก
ใช่
ถ้าเรารักษาทะเลตามที่อาจารย์ได้นำเสนอในช่วงแรกเราจะได้สิ่งเหล่านี้กลับมา
ต้องมีการ คิดใหม่ใช่ครับผมคิดว่าเราจะต้องคิดว่าการอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับจะเกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยว
อ่า
นะครับเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรในเรื่องของการ ประมงด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับการคมนาคมด้วยนะครับเราต้องมองว่าจริงๆแล้วการที่จะผลักดันเศรษฐกิจสีน้ำเงินให้สำเร็จเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องเป็นเรื่องใหญ่วาระระดับประเทศนะครับ
ครับ อ่า อ่า จริงๆแล้วตัวเราเองด้วยนั่นแหละที่ได้รับประโยชน์อ่างั้นเราคุยกัน
ใช่ใช่ครับสุดท้ายแล้วเราจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ
คุยกันตอนนี้ครับ Blue Economy ทางรอดของมหาสมุทรท่ามกลางทะเลเดือดที่อาจารย์นำเสนอวันนี้อาจารย์อยากสื่อสารบอกคุณผู้ชมทางบ้านอย่างไรครับ
ครับผมคิดว่าในส่วนของระดับนโยบายเนี่ยจำเป็นจะต้องคิดใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของระดับท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะต้องมีการในเรื่องของวางแผนการใช้ประโยชน์ทางทะเลนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราเน้นเราพูดถึงเรื่องของ
ครับ
Marine Spatial Planning นะครับในของระดับ ปัจเจกบุคคลของผู้ชมนะครับจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนได้
ครับ อืม
อาหารทะเลที่เราบริโภคนะครับเลือกที่ได้มาจากประมงที่มีความยั่งยืนนะครับพยายามที่จะลด
ครับ
ใช้วิถีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดเพราะว่าทุกๆสิ่งที่เราทำเนี่ยผมคิดว่าส่งผลกระทบต่อทะเลทั้งสิ้นนะครับ
อืม นั่นคือทางรอดของเราทุกคนและก็โลกของเราครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ที่มาร่วมรายการ ประเด็นใหม่ต้องมาอีกนะครับ
ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ